ครับเอาละครับ ตอนนี้ใครอยากได้มีรถใช้งานสักคันเนี่ยนะครับ แต่กังวลเรื่องเงินดาวน์นะครับ กังวลเรื่องค่างวด กังวลเรื่องดอกเบี้ยนะครับ ไม่ต้องกังวลอีกแล้วครับผมนะฮะมาที่ เก้าเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์นะครับ เรามีโปรโมชั่นสำหรับใครที่อยากได้รถในช่วงนี้นะครับ อยากมีรถส่วนตัวใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ แต่ทางเรานะครับจัดโปรโมชั่นเด็ด ๆ เลย และดาวน์เพียง เก้า บาทแค่นั้นเองนะครับ รถทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ตัวสูงตัวเตี้ยนะครับ แต่งซิ่งแต่งหล่อรถเก๋งอีโคอีโคคาร์รถตู้รถตอนเดียว เรามีทั้งนั้นนะครับ จ่ายเพียง เก้า บาทลูกค้าได้รับรถกลับบ้านเลยนะครับ และเรายังมีโปรโมชั่นจ่ายค่างวดให้อีก หนึ่ง งวดนะครับผม ขับฟรี เก้าสิบ วัน ประกันเครื่องยนต์และเกียร์ หนึ่ง ปี ประกันภัยฟรี หนึ่ง ปีนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปี มีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีก หนึ่ง ปี ท่านผู้ชมครับ โปรโมชั่นนี้บอกเลยเลยว่า เอาใจพี่น้องชาวไทยนะตอนนี้เลยนะครับข้าวยากหมากแพง เอาละครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรถกันนะครับว่าเรามีรถอะไรมานำเสนอบ้าง อ่านะครับ เรามาดูคันนี้ครับผมนะโตโยต้าวีโก้ โตโยต้ารีโวนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สี่ประตูมีราคาคาริบอย รถกึ่งอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ช่วงนี้นะครับเงินทองหายาก ลดไปคันละหมื่นนะครับ คันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เหลือ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ลดไปหมื่นหนึ่งครับผมนะครับ ตัวนี้ดาวเพียง เก้า บาทนะครับ ฟรีค่างวด หนึ่ง งวดนะครับ หรือว่าจะเป็นรถแต่งซิ่งนิดนึงนะครับ แบบนี้ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยสำหรับใครที่ชอบอ่ารถซิ่งซิ่งนะฮะแต่งใส่แม็กหล่อๆแบบนี้นะครับ มาได้เลยนะครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ รับจองได้เลยนะครับ หรือว่าทัก inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย แล้วคันนี้เป็นรถรีโวนะครับ ปี สองพันสิบหก เป็นตัว E นะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เราลด หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเหลือ ห้าแสนเก้าพัน บาท คันนี้ดาวน์ เก้า บาทนะครับ ออกได้ทุกอาชีพขอให้มีเอกสารชัดเจน ในอาชีพหน้าที่การงานของคุณนะครับ มาได้เลยที่ เก้าเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ มารีโวเรามีหลายคันท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็รีโวคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับ เป็นตัว E ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้สีขาวจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้ก็ดาวน์เพียง เก้า บาท จะได้รถแบบไหนครับผม รถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่อีโคคาร์เรามีทั้งนั้นนะครับ ทัก inbox มาสอบถามได้เลยนะครับ โปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับนะนะดาวน์เพียง เก้า บาทเท่านั้นเอง ขับฟรี เก้าสิบ วัน ครั้งงวดเราจ่ายให้อีกงวดหนึ่งท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าตัวนี้ครับผม Z Edition ตัวนี้เราแต่งหล่อแล้วใส่แม็กทรงยีราฟแคะนะครับ ตัวนี้นะแม็ก ที อี สามเจ็ด แม็กใหม่ยางใหม่นะครับที่เราแถมให้เลยนะตัวนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทท่านผู้ชมครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนี้เราลดโปรโมชั่นไปในช่วงนี้นะครับลดไปคันละหมื่นคันนี้ก็ลด หนึ่งหมื่น บาท ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ลด หนึ่งหมื่น เหลือสามอ่า ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ดาวน์ เก้า บาท ขับฟรี เก้าสิบ วัน ค่างวดจ่ายให้งวดหนึ่งนะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน โอ้โห ดอกเบี้ยนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สอง เดือนนี่สุดๆเลยนะครับ หรือว่าเป็นรถแต่งซิ่งครับผมนะฮะ แบบนี้เลย โตโยต้าวีโก้แชมป์เป็นหน้า Rocco ครับผมใส่นี่เลยครับใส่ฝากระโปรงคาร์บอนใส่แม็กใหม่ยางใหม่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็น Rocco เลยครับผมนะหน้า Rocco เลยคันนี้จากปกติราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เอาใจขาซิ่งนิดนึงครับผมลดไป สามหมื่น ครับผมนะฟังให้ดีลด สามหมื่น บาทเหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ดาวเก้าบาทขับฟรีเก้าสิบวันค่างวดเราจ่ายให้งวดหนึ่งอ่ะเป็นไงครับผมนะฮะ มีอีกคันครับผมที่นำเสนอตัวนี้ก็รีโวครับผมคันนี้ปี สองพันสิบแปด สีเทาดำนะครับใส่แม็กใหม่ยางใหม่เช่นกันนะครับตัวนี้มาที่นี่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่เราแถมให้ไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับจะจัดทรงโหลดเตี้ยให้ได้เลยเรียบร้อยแบบนี้นะครับคันนี้ก็ดาวเพียงเก้าบาทท่านผู้ชมนะครับมา นี่ก็รีโวครับผมไปดูส่วนของอีซูซุกันบ้างท่านผู้ชมไปติดตามไปนะครับมา หรือว่าจะเป็นอีซูซุครับผมนี่ย้อนยุคลงไปนิดนึงนะครับอีซูซุไฮแลนเดอร์นะครับปีศูนย์เจ็ดคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับขับสี่นะครับสี่คูณสี่ครับตัวนี้นะฮะราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ลดไป หนึ่งหมื่น บาทก็จะเหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ดาวเก้าบาทแค่นั้นเองนะครับมาหรือว่าจะเป็นส่วนของสี่ประตูครับผม อีซูซุไฮแลนเดอร์สี่ประตูคันนี้นะครับคันนี้ปีศูนย์เจ็ดครับผม Gold Series ปีศูนย์เจ็ดคันนี้ เป็นตัวไฮแลนเดอร์สี่ประตูเกียร์ manual เกียร์ธรรมดามีแม็กขอบยี่สิบครับผมตัวนี้ ลูกค้าท่านใดชอบใส่แม็กนะฮะนี่สะใจเลยนะครับแม็กขอบยี่สิบคันนี้ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ลด หนึ่งหมื่น บาทก็จะเหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ดาวเก้าบาทขับฟรีเก้าสิบวันครั้งงวดจ่ายให้งวดหนึ่งนะครับอ่ามาเปลี่ยนโฉมขึ้นมาเป็น อีซูซุ All New นะครับ All New ปีสองพันสิบสี่คันนี้สี่ประตูนะครับนะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ปีสองพันสิบสี่เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับลด หนึ่งหมื่น บาทเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทดาวเก้าบาทนะครับเน้นๆเลยครับผมดาวเก้าบาทออกรถได้เลยนะครับมีลูกค้าหลายท่านนะครับทักมาว่าออกเก้าบาทจริงหรือเปล่าจริงครับผมนะเรื่องจริงครับผมมาไม่ต้องกังวลกับเรื่องเงินดาวต่อไปนะครับ หรือว่าเป็น อีซูซุ Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้เลยครับรถเดิมๆเน้นใช้งานจากโรงงานเลยนะครับนะฮะ คันนี้ปี สองพันสิบหกท่านผู้ชมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันเครื่องเงียบมากนะครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน อ่ะเราลด หนึ่งหมื่น บาทเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทดาวเก้าบาทขับฟรีเก้าสิบวันครั้งงวดแรกเราจ่ายให้หนึ่งงวดนะครับประกันภัยแถมฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนมีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะครับคันนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับนี่เลยปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับนะมีกล้องหลังนะครับหน้าจอ วี เอส นะครับอันนี้ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลด หนึ่งหมื่น บาทเหลือ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้เป็นสี่ประตูครับผมมาดูส่วนของสี่ประตู สี่ประตูครับผมนะฮะคันนี้ปี สองพันสิบแปด ท่านผู้ชมนะครับ มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาตินะครับแนะนำมาซื้อรถจัดไป ห้าพัน นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบแปด ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ดาวเก้าบาทเช่นเดียวกันนะครับอ่ะคันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ลด หนึ่งหมื่น บาทเหลือ หกแสนสี่สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเรามีเยอะแยะมากมายครับผมนะฮะ Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สิบแปด นะครับหรือว่าจะเป็นเชฟโรเลตนะครับตัวนี้เป็นตัว แซด เจ็ดสิบเอ็ด แซด นะฮะ แซด หนึ่งเจ็ด นะครับ แซด เจ็ดหนึ่ง อ่า แซด เจ็ดหนึ่ง ครับผมขออภัยนะครับคันนี้จากปกติ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลดแสนห้าเหลือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนข้างงวดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะหรือรีโวแบบนี้ครับผมนะรีโวปีสิบเจ็ดนะครับเกียร์ออโต้ นี่แบบนี้ปีสิบเจ็ดเกียร์ออโต้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลด หนึ่งหมื่น บาทเหลือ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูส่วนของรถเก๋งกันบ้างนะครับมารถเก๋งนะครับเล็กๆสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ แบบนี้เลยท่านผู้ชมแดดแรงนิดนึงนะครับตัวนี้เป็น Suzuki Swift ปี สองพันสิบห้า นะครับเกียร์ออโต้ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอ่า สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ลดหนึ่งบาทท่านผู้ชมเหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ดาวเก้าบาทตามป้ายเลยครับนี่บางคนทักมาเอาคันเบอร์เก้าไม่ใช่คันเบอร์เก้านะครับมันดาวแค่เก้าบาทนะครับ นะฮะสวิฟนะครับแบบนี้มีหลายสีหลายแบบนะครับนี่แต่งใส่แม็กใหม่ให้นะครับนะฮะสวิฟสวิฟนี่เลยนะครับซูซูกิสวิฟมีหลายคัน ส่วนของนิสสันเราก็มีนิสสันมาร์ชนะครับ นิสสันมาร์ชปีสองพันสิบคันนี้ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ปีสองพันสิบเก้าราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะเป็นนิสสันโนตแบบนี้ปีสองพันสิบเจ็ดราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถคันละหมื่นก็เหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นิสสันพาวซ่าแล้วก็มีนะครับโอ้โหนิสสันทีด้าแล้วก็มีนะครับนะ ก็จะเป็น Honda Jazz แล้วก็มีนะครับ นี่เลย Honda Jazz ตัว จี อี นะครับใส่แม็กให้เรียบร้อยนะฮะสีน้ำเงินคันนี้หรือว่าเป็น Honda Jazz จี เค นะครับแบบนี้ ท่านผู้ชมครับรถทุกคันในเต็นท์นะครับดาวเพียงเก้าบาทนะครับดาวเก้าบาทขับฟรีเก้าสิบวันครั้งงวดเราจ่ายให้งวดหนึ่งนะครับอยากได้รุ่นไหนแบบไหนครับผม inbox สอบถามได้เลยนะครับนะท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยหรือ inbox เข้ามานะครับวันนี้สวัสดีครับ